สวัสดีครับ เอ็กซ์ มุกดาพาเลาะครับ อ่ามื้อนี้พาพี่น้องเฮามาเบิ่งการเก็บสตรอเบอรี่นะครับเนาะในช่วงปลายซีซั่นในช่วงสุดท้ายเลยครับ อาจจะเป็น last pick ครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ผมก็ได้กลับเข้ามาฟาร์มน้อยครับ มา เก็บสตรอเบอรี่อีกเทื่อนึงครับครับมาเบิ่งกันครับว่าสตรอเบอรี่ช่วงปลายซีซั่นครับ มันจะหมากจะเป็นลักษณะจังไดครับ ในช่วงหน้าหนาวเนาะครับเนาะ ครับ น่าจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับมื้อนี้ก็ มีกันอยู่ห้าหกคนครับมาเก็บเพราะว่าแต่ละคนก็ ไปไอ้ ฟินแลนด์กันแล้วครับ นี่ครับก็ยังใส่พยาง นี่ครับ นี่บอกที่เขาจะเก็บมื้อนี้มีจะบอกนะซี่บ่
อืม
นี่ครับพี่น้อง
สี่
นี่แหละครับ ตอนนี้เขาก็ถึงฟาร์มแล้วในเวลา
เลี้ยงเลย
เจ็ดโมงครับเจ็ดโมงก็แบบนี้แหละครับมันมืดอยู่เนาะครับ นี่ที่ พูดแล้วครับปิดพยางไว้อยู่พุ่นนะครับเขามาเปิดพยางแล้วก็เก็บครับ แต่เมื่อวานนี่ก็เก็บจะคนวันนี่ มาก
หา
วานนี่เก็บหาคนครับ มากกะสัตว์ไปประมาณห้าร้อยเหรียญนะครับ เลิกหาโมงเย็นนี่ครับบอกนี่เราจะมาเก็บมูหูหมากเป็นยังไงโอ้หมากงามอยู่ครับหมากใหญ่อยู่ อ้าวมื้อนี้พาพี่น้องครับมาเบิ่งนะครับ
เออ
ภาพบรรยากาศ
ดีเด้อ บอกนี่
นี่ครับ นี่มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสไลฟ์สดให้ พี่น้องเขาเบิ่งครับบอกนี่เก็บไปแล้วครับ ยังเปิดพยางไว้อยู่ นี่ครับเมื่อวานนี้เก็บได้สองบอกว่ะ
อืม
นี่ครับ
นี่เลย โลนี่นะ เกือบร้อยเหรียญนะโลเดียวอ่ะ
โลเดียวนะ
เออ
หนึ่งโลเกือบร้อยเหรียญตอนนี้ใจอยู่เท่าไหร่ตอนนี้
แปดสิบเหรียญ ฮะ
ตอนนี้ใจอยู่เท่าไหร่
ดันสี่สิบ
ดอนสี่สิบครับแต่ยังมีส่วนหนึ่งพักอยู่ฟาร์มครับนี่ครับ นี่เราก็มาฮอดฟาร์มแล้วอ่ะจะพาพี่น้องเบิ่ง ภาพบรรยากาศครับตอนเช้าเจ็ดโมงเจ็ดโมงสิบเจ็ดนะครับเนาะนี่ ครับก็ลงรถ โอ้เลี้ยงไก่พร้อมอยู่นี่ อ่า อ่าเราก็ถึงฟาร์มแล้วนี่ครับ บรรยากาศวิวสวยๆเลยครับ วิวสวยๆงามๆเลย นี่ครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศช่วงหน้าหนาวครับเบิ่งการแต่งตัวแต่ละคน นะครับเนาะ นี่ครับมีที่พักอยู่นี่พร้อมครับนี่มีส่วนหนึ่งครับจริงๆแล้วก็อยู่หลายคนอยู่ครับ มีอยู่สี่ห้อง สี่ห้องห้าห้องครับ แต่ว่า ไปแล้วเนาะพากันขึ้นขี่แล่นกันเบิดละเหลืออยู่ลุงกับป้าครับอยู่นี่ นี่ครับนี่ ยังมืดตึบเลยสวัสดีครับ
อรุณสวัสดิ์
<laughs> นี่ครับ เปิดไฟแล้ว ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว นี่ครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวติดตามกันเบิ่งเนาะครับเนาะ สตอช่วงหน้าหนาวช่วงเดือน มิถุนาจะเข้ากรกฎาแล้วครับ ว่าหมากสีงามอยู่บ่ครับ หรือเป็นจังไดครับ มื้อนี้ก็ มีสี่บอกสี่บอกกับบอกน้อยนะครับ แล้วก็สองบอกใหญ่วันนี้ก็น่าสิบ่เสร็จครับถ้าหมากหลายครับเดี๋ยวพี่น้องเขาติดตามเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับเฮาก็เข้ามา อ่าโลแล้วนะครับ เริ่มเก็บกันแล้ว เริ่มเก็บอยู่ที่ เกือบแปดโมงนะครับ นี่ครับสตรอเบอรี่ก็ถือว่าบ่หลายครับ เป็นอาเบียนครับใบกระแดงแล้วเพราะว่าเขาหน้าหนาวเนาะครับเนาะ ครับ แต่ว่าลูกใหญ่อยู่ครับ แต่กะ โลหนึ่งอยู่ที่ประมาณสามสี่เทก็โอเคแล้ว ตอนนี้กระจายอยู่ที่ดอน สี่สิบครับสองร้อยโลก็ได้สองร้อยแปดสิบเหรียญ ครับ นี่ครับ ก็สำนี้แหละครับ อยู่หาคนหกคนครับ ตอนนี้ก็ เก็บอยู่สี่คนอีกสองคนก็ยังบ่ลงมาครับ ลุงกับ ป้าเนาะครับ นี่มาเบิ่ง ป้าดโลนี่มาดกแท้ <laughs> ยังนี่ นี่ครับนี่กะ
บูบูล่างพานครับ
สีก็ได้ในจังหน่อยนะครับสตอหน้าหนาวเนาะมากเนาะ
เออ
ก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ
เยาสีเลยเนาะ
ครับ
บ่เก็บเขียวให้กับบุญหัวแล้ว
ครับเขียวแบบนี้ ก็ โอเคครับ เพราะว่าสตอหน้าหนาวมันจะแดงบ่เต็มลูกครับ ครับแต่ราคาดีครับ หวานบ่ได้สเปรย์ยาเนาะครับนี่
แม่น
ลักษณะโลเอียงแน่ ครับ
ยังได้โลน
ครับ อากาศก็ถือว่าบ่เย็นปานใดมื้อนี้เนาะ
ขาดดี
ปาดปานใน นักรบญี่ปุ่นแท้นี่
ไทยเอชีเนาะ
<laughs> นี่ครับหน้าหนาวสตอหน้าหนาวครับปาด บ่ธรรมดาตัวนี้บ่เจอกันเป็นเดือนสองเดือนนะเก็บด้วยกันนะครับ แต่ จวดจ้านกันนะครับ นี่ครับหมูยิง หมูยิงก็เฮ็ดได้ครับนี่ หมูยิงตัวบางๆแบบนี้
จะได้ฮอดผู้เฒ่า
เทหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณสามโลสี่โลครับ เทหนึ่งก็ ดอนสี่สิบก็โอ้ยโลโลยังไม่เอียงใช่นี่
โหดบ่
โหดโหดโหด นี่ครับ เอาเอา
นั่งไห้แล้วมาไหม
อ่ะ ถ่ายให้พี่น้องมึงภาพบรรยากาศนี่ละมื้อนี้เขาจะเก็บตัวนี้ไปครับผู้ฮอตขาวๆนะครับพยางขาวๆนะ ตัวพยางดำๆก็ปลูก เพื่อจะเก็บในเดือนตุลาครับในซีซั่นหน้าครับ นี่ครับมีสำนี้ครับหกคนเจ็ดคนอยู่นี่ครับ คนหน้า ครับแทรกเตอร์ครับสั่งกิโลเนาะโอเคเดี๋ยวพี่น้องติดตามกันเบิ่งครับวันนี้เขาสิได้จักกิโล ครับหรือว่า อ่าเขาสิเก็บเขาใส่ครับเดี๋ยวติดตามกันเบิ่งครับเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะครับอยากให้เบิ่ง ถึงว่าช่วงสตอหน้าหนาวมันเป็นจังไดครับเป็นแบบใด เนาะพี่น้องก็ติดตามกันเบิ่งครับ นี่ครับผมพี่น้องครับโอ้สตอกับหมากใหญ่อยู่ครับมากลางๆแหละแรกๆบ่ค่อยมีลูกครับหลังๆมากอะสองเทได้แล้วครับนี่ครึ่งโลเนาะ ครับครึ่งโลสองเทครับฝั่งนี้มีลูกอยู่ครับฝั่งนี้ไปนี่อาจจะมีลูก ว่าฝั่งสตาร์ทแรกๆมันมันหงำต้นไม้เนาะครับเนาะ ครับนี่โอ้แถวนี้พอได้ครับนี่ ตอนนี้ผมก็ยี่สิบโลสามสิบโลแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ชั่วโมงหนึ่งก็ตกชั่วโมงละ สี่สิบได้อยู่ครับ ก็ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะ นี่ครับ โอ้หมากงามเลยครับนี่ กะเขียวๆเนี่ยก็บ่เป็นหยังครับนิดหน่อยเพราะว่าอากาศมันมันเย็นครับขนาดเว้นไว้เป็นอาทิตย์นะครับนี่ กะบอก บอกนี่ก็สุดท้ายแล้วครับเก็บสุดท้ายแล้ว ครับ นี่ครับมีสำนีละคนก็ได้ครับ ภาพบรรยากาศก็ดีนะครับเนาะ เอาที่ต่างกันเบิ้งครับว่าบอกต่อๆไปมันจะเป็นลักษณะแบบไหนครับหมากหลายหมากหน่อยเนาะ ครับติดตามกันเบิ้งครับผม อันนี้กับบล็อกที่สองเนาะพี่น้องเนาะครับอันนี้กับบล็อกที่สองบล็อกแรกก็เก็บไปแล้วได้ประมาณ เก้าสิบโลครับสำหรับผมครับนี่บล็อกที่สองที่เขาจะเก็บ นี่พี่น้อง หมากมันอยู่แบบนี้ครับนี่ อยู่แบบนี้ครับนี่ กะบล็อกนี้กะพอมีอยู่พี่น้องพอมีหมากอยู่ครับพอจะเล่มอยู่ นี่ดิ ครับอาจจะสามเทสี่เทก็โอเคแล้วครับสตอหนาหนาว ตอนสี่สิบเนาะครับเนาะปัดโทแพงขนาด ครับถ้าช่วงปกติ full season ก็ประมาณเก้าสิบหรือหนึ่งดอลครับตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งดอลครับฟาร์มใดครับ นี่นะครับใบกระแดงครับ ครับเก็บ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เก็บได้ หน้าหนาวนะครับเนาะ นี่ครับเดี๋ยวเราสิไปอีกสองบอกคุณครับนี่ก็เก็บแป๊บเดียวกันแล้วนะครับเพราะว่าลูกมันบ่หลาย ครับ ต้องไปรุ่นสองบอกนั่นอีกเดี๋ยวทายพี่น้องเบิ่งเป็นช็อตๆครับในช่วงหน้าหนาวเนาะเป็นความรู้ให้พี่น้องเขาล่ะครับ นี่เป็นไดท่าน ฮะ
เร็วเร็ว
ใช้ปืนใหญ่นะ <laughs> ยิงมึงดู <laughs> นี่ครับคือการเบิดครับบอกใดโลใดก็ได้ อันนี้ก็น่าจะพักหน้าดินครับไม่รู้ว่าจะปลูกซัมเมอร์แพน กับผมครับปีนี้ฟาร์มนี่ปลูกปีหนึ่งหลายครับ ปีนี้ บรรยากาศก็ดีครับฟาร์มนี้ ครับก็ติดตามกันเบิ่งนะครับเนาะเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งให้เบิ่งบล็อกที่สามครับว่าบล็อกที่สามมัน มันหลายมันหน่อยขนาดไหนครับแล้วก็มื้อนี้ผมจะได้จัก จักร้อยเนาะมื้อนี้ ครับ นี่ครับ ลูกก็สวยอยู่ครับ โอเคครับติดตามกันเบิ่งครับ ครับผมนี่เป็นบล็อกที่สามเนาะครับเนาะเป็นบล็อกที่สามเก็บเก็บไว้ครึ่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะครับ อ่า นี่ครับมื้ออื่นเดี๋ยวเรามาต่อบล็อกนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับให้พี่น้องเบิ่งอ่านี่ครับสตอช่วง สุดท้ายครับ อันนี้ อ่าเก็บสุดท้ายแล้วครับแล้วก็ทิมแล้วครับนี่ลูกกะผมมีเก็บอยู่ครับพี่น้องนี่ นี่ครับ อ่าก็ถือว่าโอเคอยู่ ครับนี่ใต้พยาง กะโลหนึ่งกับสี่หาเทครับก็ถือว่าโอเค เก็บกันอยู่หาหกคนมืออื่นกะเก็บบล็อกนี่ก็ครึ่งครับแล้วก็พยางลงคางครับ ลงคางเพื่อจะจบซีซั่นแล้วครับ ปิดซีซั่นคือบ่เก็บอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับนี่แหละครับการทำงานที่ประเทศออสเตรเลียนะครับเนาะเป็นความรู้ให้เราได้เบิ่งครับว่า งานเกษตรของของเขา ครับ เป็นลักษณะนี้แบบนี้นะครับเนาะ ครับนี่เพราะว่าหลายๆคนก็ขึ้นไปควีนแลนด์แล้วครับเพราะว่าสตรอเบอรี่นี่มันจะมีสองช่วงสองฤดูกาลเนาะพี่น้อง ครับ ก็คืออยู่นี่ก็จะยาวกว่าอยู่รัฐควีนแลนด์ครับ คนที่เฮ็ดสตรอเบอรี่นะครับเนาะประมาณนี้ ครับใช่พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนั่นแหละครับ ครับนี่ครับ หน้า
ไปขึ้นไปครับ
เก็บไปกินไปครับเรื่อยๆกะมื้อนี้กะยอดกะ น่าจะสามใบเขียวแล้วครับได้อยู่สามใบเขียวครับเวลาตอนนี้ก็บ่ายสองครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็ถือว่าดีกว่าเขาเฮ็ดงานชั่วโมงอยู่ ครับ ก็ตกชั่วโมงแพงกว่านะครับอันนี้คือสำหรับงานเหมา อยู่ที่นี่ ครับเป็นงานเหมา ก็ถือว่า เป็นอิสระครับเข้าห้องน้ำห้องท่ากินข้าวยามใดก็ได้นะครับเนาะ แต่ก็ต้องเฮ็ดให้จบนำกันสองโมงครึ่งก็คือสองโมงครึ่ง ครับประมาณนี้คือลักษณะเก็บสตออยู่ที่นี่นะครับ อ่ามื้อนี้ก็บ่บ่หนาวปานใด นี่ครับ
โอเคแล้วหัวหน้านี่ไว้ไว้เก็บพรุ่งนี้
ครับวันนี้ก็ได้ได้สามใบอยู่สามใบเขียว
เอาใบเขียวก็หกเจ็ดพันแล้วอ่ะ
อ่าครับก็เรื่อง
เจ็ดพันกว่าอ่า
ครับนี่ครับประมาณนี้เรื่องของรายได้อยู่ที่นี่นะครับเนาะก็มันก็ดีอยู่แล้วครับแต่ว่า เราก็ต้องไปศึกษาเอาไปดูเอาครับประมาณนี้เพราะว่าผมเอง เขาแนะนำอะไรไม่ได้ครับถ่ายแค่ให้พี่น้องเราได้ดูได้เห็นแค่นั้นเองครับ เป็นความรู้ของเราครับ ครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ อ่าขอจบไล่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะไอ้จบอ่า การถ่ายทำคลิปวิดีโอครับให้พี่น้องได้เบิ่ง เพียงแค่นี้ครับก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้ เอ็กซ์ มุกดาพาเลาะนะครับเนาะเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้อง ได้เบิ่งครับมีคลิปหยังต่อไปกับพี่น้องกะ รอติดตามเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับโอเคครับวันนี้กะสวัสดีครับ